โฟสามพี่
ผมมี3เลยเงี้ย
ชุบติดแล้ววะ โอ้ยกูน่าเก็บอูซี่ไปเลยว่ะเย็ดแม่ ไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนี้ว่ะ
กดได้เลย ถ้าผมยิงโดนนะจบไม่ใช่ยิงไม่โดน
ส่งให้มัน
มาไง
เฮ้ยข้างหลังมา
โซ่ โอ้โหโอ้โหเพื่อบิน
เฮ้ยมอไซค์ใครวะ
ขวามือ
เดี๋ยวมอไซค์
ข้างหน้าปึ๊บ
สวยกูทำให้ไม่ต้องแย่งกันซ้
ซ้ายมือคันนึงขับไปแล้วปึ๊บตามไปเลย
ไปดิ
ไม่มียานะแต่กูเบาก็ไม่มียาอยู่
ข้างนอกไกลน้องข้างนอกไกลน้อง
เฮ้ย
มึงไปนอกไกลแล้วไปทำได้นะเว้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
เอ้า
มันอยู่ขวา
ตั้ง3 วิมึงไป
กูที่ชั้นหนึ่งเย็ดแม่เนี่ย
ก็นี่ชั้นหนึ่งก็ขวาใกล้ไงกูงงอะไรอ่ะถูกแล้ว ชั้นสองชั้นสองระเบียง
กูละกูละ
ระเบียงชั้นสองคุณบิน
ไอ้เหี้ยที่ทำกูเสียส่งง่ายนี่ตัวเดียว
เพื่อนมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์
ไอ้ต้องชุบไปพูดเอาไว้ล้มสอง ปั๊มมันจะชุบทัน เฮ้ยเหี้ย
อันเลย มึงนิดหน่อยๆมันก็แบบ
อะไรวะไอ้นี่น่าจะไม่มีเลือดแน่เลย ใครต้องบอกกูอ่ะฮัลโหล อ๋อมีคนเปล่าวะ
ฝั่งตรงข้าม
ข้างเราเนี่ยนะ
ตรงข้ามตรงข้าม
นอนดีรออะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ย3 4 4เลยมั้งเนี่ย3เลยโอ้ กูยิงซ่ามากหนึ่งนะมือแบบเม็ดเดียวอ่ะเม็ดเดียวตาย
กระสุนมีสองนัด
มันนึงกูโดนเหรอ
กระสุนกูมีสองนัดน้ำหนึ่ง เฮ้ยมันน็อกไฟแล้ว
ช่วยกูก่อนเดี๋ยวกูตาย กูดึงออฟนึง
เฮ้ย
จานทูกูไปเลยไอ้เหี้ยมัน อุ้ยลูกสองจ่อเลยคุณวิน สวย
อยู่ไกลนอกประตู
เฮ้ยเอาหัวซ้าย
คุณตี้
ตายกูตายเลยฮะโดนเน็ต
ตายแล้วเพิ่ม
โอ้โห เหลือเชื่อว่ะวันนี้ไอ้เหี้ย มาดีรู้จักคนที่
เสื้อแดงวะพี่
เสื้อแดง
เออใต้ติ๊กขวา ใต้สะพาน ใต้สะพานมีนะ
เออเราตัวแล้ว
ไปเก็บปืนเฮียอะไรอ่ะน้อง
แมวดิไปแมว นั่งตัวนึง
ช่วยใครดีวะ
แป๊บ
คุณภูเคลียร์ยัง
ไปก่อน
แก
ตา
กลับบ้านไหนวะเพิ่ม
ไม่ตายแล้วตัวบ้านนะภู เดี๋ยวนะคนบีนอะมาร์คเหลืองอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออลงมาอยู่มาร์คสามไม่เห็นเลยมันมาตอนไหนวะ
แมวรับกูหน่อย
ล็อกอยู่
นอน
เหี้ยได้ด้วยวะอย่างเงี้ย แต่ข้าวหัวเลยสัส
อุ้ยอะไรอ่ะคมจังวะ ไอ้แมวระวังมันคมมากแมว
โอ้ยแมวมันออกว่ะ
ตบให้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 
ไม่รู้ว่ะพี่ขวัญตัดพี่ตัด
แล้วก็สเปรย์อ่ะไอ้วิ่งเรา
โอ้ยไหนมองเนี่ยคน เป็นลูกโคตรโหดเลยเฮียเข้าหัวด้วย เทสเทสเท
กลับมาตีใหม่นะ
โหดจัด
มีคนถามกินตัวคุณบีแรงขนาดนั้นหรอครับ
ครับ
ต้องลองมาดมที่งาน
โอ้ย
โอ้โหได้แข่งวิ่งอย่างงี้คุณครูบอก
โอ้โหอุ้ย
ตอนแข่งอ๋อตอนแข่งไม่ใช่แบบนี้คุณครูยิงไม่โดนเลย
เมื่อกี้พรีเมียมอยู่
เฮ้ยหลังกูมา
เตอร์บุรีรัมย์ใหม่ไม่ทราบเลยครับ
สามตัวของกู
สามตัว
เอาตัวนี้ก่อน
อุ้ยมันเขาสูงมีนะเว้ย
Outside the zone
ยิงไม่ได้หรอกแมวมัน ถอยก่อนดีกว่าไม่ดีว่ะผมเนี่ย ตรงนี้สองตัวเลย เบนสู้
ช่วยไม่ได้นะพี่
มันเจ็บแล้วคุณมีตัวนั้นอ่ะ
เอออันดับซ้ายเอาเพิ่ม
ไม่ดันหรอมันไม่ดัน ข่วยเอ้ยร้านคิวกูอีกแล้วกูจะหลุดวะโอ้โห
นี่อุ้ย อุ้ย
คุณเบนช่วยด้วยของล้มสอง
ซ้าย3 2 1ทิ้งยิง
อะไรยิงไม่โดนสักเม็ดไอ้เหี้ย ตัดเลือดให้เพื่อนไม่ได้เลยเหรอวะ
ห้องน้ำ นี่ M4 ชาร์จบ้านคูณ2เบอร์ดิวทำ
เอ็ดลู
นี่มันคูณ2
โอ้พูดไปไหนวะ
ไอ้พูไปแล้ว
ไม่มีไอ้เบอร์ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่รู้
ว่าในอนาคตจะมีปะ2 เมตรแล้ว
ขับรถตะเกียบไหนปื้ม
3 เมตรแล้ว3 เมตรแล้ว
เอามัน
ตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ปะ
ใครจะเอาของ
เพื่อนมันน็อกเราเพื่อนอยู่ไหนไม่รู้ที่เหลืออะ
ต่อไปอยู่
ขาดเม็ดเดียวเลยตัวหนึ่งขาดเม็ดเดียว
กูโดนใครยิงวะ
เดี๋ยวขอตัวเลยพี่เจม
ให้มันขับรถหนีก่อน
ตัวนึงพี่เขาเลยมีไฟพี่
เอฟอย่าคันมา
เฮ้ยหลังลงบันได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 
โอ้ใครออปชั่นวะกูโดน
มัน
เดี๋ยวข้างบนมั้งน่าจะเพื่อนกันน้องอยู่หลังบ้านซ้ายมือพี่
เพื่อนบ้านเหลืองบ้านเหลือง
ในบ้านเหลืองเลยเหรอ
ข้ามบ้านเหลืองซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยซองนี้เลย
ไงสเต็ป
จะยิงกูมากๆจะยิงกูมากๆไอ้เคส
คนนะครับพี่ซูชิครับมากครับ หวยไม่ยิงเกาะกูวะเกาะกูเกาะสามยิงแต่หัวมียาแล้ววะ
มาหน่อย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 ทนได้นะเราให้ได้หมดเลย
ขับไปชนแม่งดิพี่ผมว่านะ
มันขับหนีวะโห
ทำอะไรของมัน
อยากเลิกกินไก่กับน้ำโค้กว่าทำไงดีวะ
ไอ้ปืนเฮี้ยนี่มันมี damage วะ
ขอถามจริงเถอะ
โอ้เหี้ยวจะน็อก
เข้าห้องน้ำไปตัวหนึ่ง
ฆ่าตัวหินจะมีดิ
เหลือหินตัวเดียวภู เฮ้ยเฮีย
บอกกูว่ายังไม่ล้าวไม่เฮียอะไรเหมือนเดิมไปเกาะภาพดีไอ้สัส
โดเนทบอกคุณครูเขียวอ่ะ
โดนไม่โดน
เน็ตมันเน็ตนะ
นั่นไง
ใช่ไหนน้องใช่ไหนน้องใช่ไหนน้อง
ดีนะมันเลย
ถ้ามึงคานไปอ่ะน็อกไอ้เหี้ยตาย
สวัสดีครับพี่ฝ้าย
เข้าไหมรอดูโอ้โห
สวยงั้น เหลือแค่บ้านเขียวบ้านพี่กินอ่ะ ล่าสุดอยู่บ้านพี่กิน
ไม่ได้ทีมใครอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป